เออ
พออ่า
ทา
จ้าโอ้เก่ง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 
อ่า ไม่ลืมนะไม่ลืม
ไม่ลืมได้แล้ว
เอาพออก็มานั่งเฝ้าเด็กนะวันนี้
อ้าว เอาคลิปนักเรียนนี่
อ้าว
พอไม่ลืม
ค่ะ ค่ะพอนะคะแต่อันนี้
อ่าเอา
กอ
กา
อ่า
อืม
ขออาขา
อืม
อะไรนั่น
คอ
คอคออา
คอคอควาย
คา
อ่างออา
อ่ะงออา
งางา
จออา
จออา
จา
อืม
ชออา
ซา
อืม
อันนี้เราเคยบอกมีเป็น
ซอ ซอโซ่ซอโซ่
เออข้อยก็ข้อยก็
ค่อยกับเออมันค่าอันนี้ละลุงถาเอ้ย
มันเสียงคล้ายๆกันนะ
ซออันนี้ชอ
มันค่า
อันนี้ต้องออกว่าชอ
ชาคำว่าโชและชาชาเนี่ยนะมันค่อยแล้วมันมีเป็นอันนี้เราค่อยแล้วมาค่า
อ่า
รู้แล้วตัวนี้เนี่ยมันซาจริง
ได้เลยอันนี้ลุงถาเอ้ย
ๆอ่ะนั่นนะ
อ่าชาชา
เอออันนี้ชาอันนี้อันนี้ชา
อืม
แม่มันก็ออกคือเก่าเนาะเจ้า
อ่า
อันนี้ก็ออกแบบชามา
ละว่าในเลยมันก็
แบบ
เออดูดู
ชามาดิพีทอย่างเงี้ย
แบบสั้น
นักเรียน
อ่า
อ่า
นี่นะ
ชายกับนักเรียนหญิง
อ่าจ้า
มันจะใช้เสียงสั้น
ไม่รู้ว่าครูหรือ
บอ
ซา
นักเรียนหญิงสอนวะ กูงง
เหมือนกับซาไม่ได้พิษนี่
อ่าอ่านั่นแหละ
อันนี้นักเรียนหญิงได้แล้ว
โอ
ตัวนี้นะซา
ก็เลย ให้เลยให้
้
เฉยๆ
นักเรียนหญิงทบทวน
ซาสั้น
เนี่ยเด็กเรียนเด็ก
สอนนักเรียนชาย
ค่ะ
เรียนชาย ถ้าคุณเก่งคุณก็ไม่ต้องสอนไปตั้งใจนักเรียนหญิงสอน
มันไม่ใช่
นักเรียนนะ
มันมันไม่ใช่
อันนี้คุยกันคุย
ๆเหมือน
พอ
กันคุยกัน
เหมือนกับเขาร้องเพลงคำสั้นคำยาวนะ
เพราะพอ ใช่เพราะว่ามันชา
ดู
อันนี้นะ
กะซา
แล้วมันสอสางแล้วนะสอสางสระอาแล้วอ่านแล้วรู้
เนื้อเพลงนะ
มันยาอันนี้ละ
ไม่เพราะว่าที่เนี่ยถ้าชาคุณยาคุณยาก็อ่านซาอยู่แล้ว
มันค่า
มันจะออก
นึกออกไหม
อืม
เสียงสั้น ตัวนี้
อืม
อันนั้นซา
มันจะออกเสียงเสียงยาว
อ่า
โอ้ยาอันนี้ละสั้นบ่ชา
ๆเออสั้น เออ
ชา
กระ
อันเนี้ย
ชา
ซาเหมือนกันแต่ว่าซาสั้น
อันเนี้ยคุณย่าอ่านชามาดิพีทอ่านได้ไหมชา
ชาสั้นสั้น ชา
เออน่ะ อันนี้ซา
แต่ว่าอันนี้ เออนี่แหละชา
อ่าอืม
มันผู้ไทยเว้ายะได้เนาะลุง
อืม
ๆเออ
ถาเนาะ
อ่า
มันจะยากมันจะ
มันจะ
อ่า
ออกเสียงเดียว
มันจะเหมือนกัน
เออมันละออกเสียงอันเดียว
เออมันจะเป็น มันจะใช้เสียงแบบเดียวกัน
คล้ายคล้าย
แม่นเสียงอันเดียวลุงถาเอ้ย
นะ
คล้ายคล้ายๆกันอ่ะ
นี่อ่ะ
ทา
ทา
โท
พออา
อืม
อ่านว่า
ทาคือการบ่เนี่ย
ทาทา
ค่ะ
เนี่ย
ค่ะ
ทาสีทา
เออทา
ค่ะ อืม
นา
อ่าปออา
ปา
อ่า
อะไรนี่
หน้าหน้าหน้าผา
ปอฝา
ฝา
ผา
ผาผา
อ่า
ฝา
หน้าผาหน้าผาอ่า
ผาเนาะ
อืมอืม
ผา อันนี้
ผออา
ตัวนี้ฝาบ่
อ๋อมออา
อันนี้
มา
เออ
อืม
ทำไมวันนี้เก่งวะยา
ยาเนาะ
ตกใจกินยาดีมาเมื่อเช้า
จะ
เออทำไมเมื่อ
เว้ย
รออา
เมื่อ ตา
ลาเนาะ
ลิ้นกระดกอ่านตาระอ่า
รา
รา
สงสัยกินกินชามา
รอ
อันนี้ลา
รอ
ดิพิษยายแต่
ธรรมดา
รออาลาเฉยๆ
เช้าอ๋อ
อ่า
อันนี้
ก็เลยจำบ่
วออา
วออาวา
อ่า
อืม
สออา
สออา สา
อ่าหออา
หออาหา
อ้าวทำไม
ปิด
โอ
ยายวันนี้
บานี่
้ยเก่ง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 
ปิดเลย
ทำไมวันนี้เก่งอ่ะ
ปิด
เก่ง ก่งจ้า
ฮะ
ปิดแล้วก็ให้เขาทวนแบบไม่ต้องดู
เอาไม่ดูก็ไม่ได้
แล้วทำไมวันนี้ ทำไม
เอา
มันจะได้หรือมันมืดตึ๊บ
ไม่
เอาก็แบบหาท่องนะโมตัสสะก็ไม่ได้ดูนี่
อยู่
ปลาปลา
ไง
อ่ามันชินแล้วมันชินปากแล้วอันนั้นน่ะ
เขาต้องเขาไม่เขาต้องเขาต้องอ่านตามนี้เวลาเขาไปอ่านในนั้นเขาจะได้รู้ว่าตัวนี้คืออะไรใช่ไหมเพราะเราต้องไปอ่านในนั้น
โอ้ยนะโมตัสสะปะคะวะโต เอาพอให้
เอาวันนี้ทำไมเก่งเนอะอ่านได้หมดเลย
พอพอให้เราว่านะโมตัสสะไม่เห็นได้ดูก็ว่า
มัน
เออนะ
มันชินปากเนาะมันชินปากไปแล้วมันก็
ฮะ เอาลอง
เอา
ได้
ดูจะว่าได้อยู่บ่
ดูดูสิเอานะโมตัสสะปะคะ
อ้าวคุณยาย
อะไร
วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอันนี้ก็ไม่ให้พูดไม่ให้ดู
เก่งนะวันนี้อ่านได้หมดเลย เนาะ
ไม่ให้เบิ่ง
ก็พูดไปเลย
มาให้ดูก็บางทีก็มันนึกไม่ออกเด้อ
ทำไมจะนึกไม่ออกช
เอา
อันนั้นมัน
ออาชานี่นี่นี่
ไม่
มันยังไม่ซึมซับ
อ่า นะโมตัสสะมันห้า
คุณตา
โอ
ว่าตั้งแต่เกิด้เนาะ
ไม่อ่ะอ่านตามนี้ได้ก็เก่งแล้วอ่ะอ่านคนเดียวคุณย่าไม่ต้องบอก
อ่าจ้า จ้าอ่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 าค่ะ
อ่ะตาอ่านคนเดียว
อ่าค่ะค่ะค่ะ
อืม
โอ้ย
เดี๋ยวนะคะ
เอาเอาตัวหนังสือก็ได้ เอาเอาอ่านเอาบัดนี้เอาเขาบอกกัน
อ่าอ่านในกาขาเลย
อา
แล้ว
เออ
เฮ้ย เฮ้ยแม่พี่อัน
หา
เออ
อะไรนี่
คา
หา
อืมพออา
เอาอันนี้ก่อน
ยัง
เอาแว่นตา
นา
เออ
จา
ค่ะ
นาจา
ชา
ชา
อืม
สา
จา
เออซาซา
จา
อืม
ชา
ตา
อืมพอ
ทออาทา
อ่า
นา
เออ
ปา
อืม
ฝา
ค่ะ
ฝา
ฟออาฟ
ผา
อ่า
ฝา
อ่าฮะ
มาบัดนี้
อืม
ยา
ค่ะ ลิ้นกระดกนะลิ้นลิ้นกระดกนะ
รอ
รออารา
รอ
รา
อ่า
เออ
อะไรนี่
ลาธรรมดา
รออาราอีก
ลา
อันนี้ไม่ต้องกระดก
ลา
อืมอืม
วา
อืมส
สา
อ่า
หา
อืมอ้าวได้วันนี้ทำไม
เอาอ่านมานี่
วันนี้อ่านได้หมดเลย
อ่านมายาวๆเลย
น่าจะมืดตึ๊บนะ
ไม่ไม่เดี๋ยวค่อยจะสอนเจ้าเบิ่ง
เออ
เอาอันนี้เด้นี่นี่นี่ตาเนี่ยตาอา ฝากามาหา
สวัสดีจ้ะ อืม
ปากา ยาชา ตาถา
ค่ะ
คาถา วาจา สาลา
โอ้ย
มานา อาสา
เยอะไป
ราคา ยาทา อันนี้อ่านง่ายกว่าอันนี้
อ่านอ่านง่ายอยู่มันหลายมันมืดตึบเด้อ
อ่าอ่าอ่าเก่งแล้วเนี่ย
เราไม่ต้องเอาหมดนี่ก็ได้ เอาแถวเดียวนี่ก็พอ
อ่าเอาแถวนึงก่อนแถวนึงก่อน
อ่าเอาอัน
เนี่ย
เรียนหนังสือกันนะคะ
เอาแถวนึงก่อน
รู้จักอยู่ตานี่นะ
อ่า
เออ ดูจากยูตาก็อ่านดิ
อ
ตา
อา
อ่าอ่านว่า
อ่านว่ายังไงโอ้สาได้เขียนอันนี้เนาะ
อาสาน่ะนะ เออ ก็เขียนจังสั้นแล้วเนาะอ่า
อืม เหมือนตัว
มาประ
อาสาสมัคร
เหมือนตัวเนี้ยฝอ
มาประมาประกบกันละอาสาบ่
อ่ะ
เออ มาคู่กันน่ะ
อ่าจ้ะ
มันสี่ตัวเป็นอย่างนี้เนาะประกบออกเสียงน่ะ
จ้ะ
อืม
มัน
ก็คือแล้วก็เอามาเอามาเอามารวมกัน
เอ้านักเรียนยิงไปไหนแล้ว
นักเรียนหญิงโดดเรียน
สงสัย
อ้าว
ไปทำธุระส่วนตัว
อืม
ขอเข้าด้วยหน่อย
เข้าห้องน้ำเข้าอะไรนะมั้งโอ้ย
พี่ต่อขึ้นไรนะ ไม่บอก
ยากเด้อถ้าเป็นหลายตัวนี่เนาะ
ไม่ได้ยากเลยง่าย ๆ นิดๆปานกล้วย
แค่ปีค่ะพี่ต่อ
ปอกกล้วยเข้าปากมันยังยาก
อ่ะ
อืมเพราะต้องปอกถึงจะได้
อ่ะคุณครูก็เห็นมุ้งแล้ว
ก็นักเรียน
กินกล้วย
เดี๋ยว เดี๋ยว
นะจ๊ะ
พอจะเล่นงานเอา
อ๋อ
เออ ดูดีๆนะ เดี๋ยวปลาหมึกพอนะ
อาสาเนาะ
ตาอา
อาสา
อ่าพอพอพอรวมกันฝออาฝากออาการวมกันเป็น
อืม
ฝา ฝาอะไรกออา
โกกา
อ่า เป็นรวมกันเป็นฝา
อาที่ไปกวบนะนะ
ฝาอะไรอ่า
หา
ไปกวบผานะ
อ่า
กลัวอีหยัง
ผา
ฝากา
วาย
ผากาน่ะ
ฝากา มออา
หากา
มออาอ่านว่า
แกะใจไหม
มา
อ่า หออาอ่านว่า
ได้ไหมตอนนี้ยายจำลองบ้าน
หา
หาแล้วรวม
หา
คุณพัชรินนะคะพอคือ
กันเป็น
มา
แม่หงเตะ
มา
มันจะงงเด้อ
มาหา
มันชี้ตัว
มันจะงงได้ยังไง
เออ
เดี๋ยวพอตี
อุ้ย
พอ
มาหานี่
พอดุตลอด
จ้า
อ่านแบบ
นะคะ
มาหา
นี้เนาะ
ไม่มออาอ่าน
นะคะ
พี่แก้วจ้ะอืมค่ะขอบพระคุณนะ
ว่ามา หออาอ่านว่าหา
โอ
คะทุกกำลัง
รวมกัน
อ่า
ใจนะคะ
เป็น
้
มา
จาก
มาหา
หา
โหมันรวมกันเป็นสองคำแล้วออกเสียงเป็นอย่าง
ใช่ค่ะ
จ้า
นี้เนาะ
เนี่ย
คือจังชื่อเจ้านี่เนี่ยตออาตา
มาหาเนาะ
ขอบพระคุณนะคะ
ทออาถาทอถุงสลา
ยออา
ต้องเรียน
อ่านว่า
ก็ตา
รู้ไป
ยา
ถา
ชออาอ่านว่า
ก็ได้แค่
ซา
อ่ารวมกันเป็น
คาซา
ยา อ่าโอเค
อื
จ้า
เออเก่ง
ม
อันนี้ก็เ
เก่ง
คออาอ่านว่า
ป็นความภูมิใจเลยนะ ถึง
โอ
ค่ะ
ถึงแอดจะได้น้อยกว่า
อา คา
ถออาอ่านว่า
พี่ๆเขานะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะเราก็
มะ อะไรเนี่ย
คออาอ่านว่า
ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปจ้ะ
โออา
คออาคา
สวัสดีครับนักเรียน
คา
ถออาอะ
ชายและเด็ก ครูเก่ง
โออา
ถออาผา
อ๋อจ้า
ผา
อ่านว่ารวมกันเป็น คา
คาหาบ่หรืออะไร
คาถา
นี่นี่
คาถา
ตาทาหาน้ำนี่ เวลาเขาจมน่ะเพียงอะไรเขาเอิ้นหยังคาถา
โอ้เขียนในนี้เนาะคาถา
เออมึงแน่ โอ้นักเรียนเนี่ย
มารวมกันแล้วทำไมไม่
รู้สึกว่าเดี๋ยวคุณนักเรียน
นี่นะคะพอก็ร่วมสอนนะคะ
เสียงมันเป็น
นักเรียนชาย
พอคันแห้วค่ะ
เสียงมันเป็นคนละอย่างเนาะ
เวลา
ขนาดครูยังหัวเราะเลย
เวลาพอมาอยู่
เว
ใกล้ทำท่าอ่านไม่
อ่านไม่ออกเลย
เวเวลาสองตัวทำไมมัน
ออก
ไม่ผอ
เอ
เป็นคำหนึ่ง
อ่ะ ผออย่ามากดดันนักเรียน
า
แต่ว่า
พี่นะ
อืมใช่
แบบ ถ้าปกติเมื่อกี้อ่านรวดเลย
มันมาประ
ใช่เมื่ออ่านพอพอพอมาสะดุดลืม
มาประกบกันสี่ตัวแล้วทำไม
แล้ว
หมดเลย
มันออกเสียงเป็นอย่างนี้
ทำไมต้องกลัวพอถึงขนาดนั้น
ผอมาอ่านไม่ได้เลยอ่ะ
ใช่ กลัวกลัวพอ
เมื่อกี้นี่แป๊บแป๊บ
พอก็ให้โอกาสอยู่
โอ้ย
เนาะเนาะผู้ช่วยเนาะ
มัน มันหลายตัวเนาะ มันหลายตัวแล้ว
หลายตัว
เมื่อกี้อ่านเสด็จเลย
มาประกบกันมันเป็นสี่ตัวเนาะ
อันนี้นะง่าย
ถ้าอันนี้เอาไว้แยก
ๆตา
ตอน
ประกบกัน
พา
นี้นะคะสงสัย
แล้วก็อย่าง
อา
นักเรียน
มา
ว่าแล้ว
ไปขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำนะคะ
ศาลา ตาพาอา มาศาลาเอาวะมึงดู
อืม
เอาละ
อ่า
ตา
ตา
พา
โอฟออาพาเนาะ
เออให้แกสะกดอย่างนั้นเถอะ
เออ ตาพา
อ่าออา
อา
จ้าต้องให้ตาทา
เมื่อกี้แกอ่านได้หมดแหละ
อ่านได้ไหม
เขียนด้วย
ใช่ค่ะ
แกประมาผอ
จ้าเดี๋ยวเอาหัดอ่านให้ได้ก่อนนะคะ FC
พออ่านได้พอพอผอมามืดกึด
มืดมืด
พอสอนไม่ถูกหลัก
ไม่พอใจร้อนไง
โอ้ย
อ่ะลองอ่านคำนี้ใหม่
ผู้ช่วยมา
ยากอยู่
นี่นี่นี่
ช่วยหน่อยเร็ว
อืม
ผอมาถึง
งั้นก็จบคลิปแค่นี้นะคะ
ไม่ พอจากเข้าจากอาจารย์หลายท่านเนี่ยเดี๋ยว